รอยเท้าสัตว์บกทั้งหลายย่อมลงในรอยเท้าช้างได้ฉันใด คุณธรรมทั้งหลายทั้งปวงย่อมอยู่ในกรอบของความไม่ประมาทฉันนั้น ความไม่ประมาทคือการมีสติ สวัสดีครับผมหมอคิงหมอครอบครัว จะมาชวนทุกท่านฝึกสติขณะรดน้ำต้นไม้ทำแบบไหนได้บ้าง สิ่งที่จะเล่าต่อจากนี้เป็นผลจากประสบการณ์ที่เคยได้ลองทำมา ผมขอแบ่งการรดน้ำต้นไม้เป็นสี่ขั้นตอนและมีวิธีการฝึกสติ ดังนี้ ขั้นที่หนึ่งขณะเติมน้ำใส่บัวรดน้ำ ให้นับลมหายใจเข้าออกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งน้ำเต็มบัวให้สังเกตว่านับลมหายใจได้ทั้งหมดกี่ครั้ง ตัวอย่างเช่น สอง ขณะเดินไปเดินมา ให้กำหนดว่าจะนับเท้าซ้ายที่สัมผัสพื้นนับไปเรื่อยๆจากจุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดที่จะทำการรดน้ำต้นไม้ ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันหนึ่ง ใครใครอยากนับเท้าขวาแทนเท้าซ้ายได้ ก็ไม่เป็นไรครับ สาม ขณะทำการรดน้ำต้นไม้ วิธีที่หนึ่ง ให้สังเกตอารมณ์หรือความรู้สึกที่เกิดขึ้น จากการเห็นดอกไม้ เช่น ชอบ ไม่ชอบ เฉยๆ ชอบที่ดอกไม้สวยไม่ชอบที่ดอกไม้ไม่สวยหรือเฉยๆเห็นแล้วก็ไม่รู้สึกอะไร วิธีที่สอง ให้สังเกตอารมณ์หรือความรู้สึกที่ผุดขึ้นมา เมื่อเป็นผู้ให้ ผู้ให้ในที่นี้ก็คือ ให้น้ำแก่ต้นไม้ให้สังเกตว่าเกิดอารมณ์ความรู้สึกยังไงขึ้นมาเช่น รู้สึก อิ่มเอมรู้สึกมีความสุข รู้สึกเบาใจสบายใจที่เป็นผู้ให้น้ำแก่ต้นไม้ แล้วทำการซึมซับอารมณ์หรือความรู้สึกนี้เข้าสู่จิตใจอีกอย่างน้อยสิบวินาที แต่ถ้าไม่ถึงสิบวินาทีก็ไม่เป็นไรครับ ขั้นที่สี่ ให้ทำการนับลมหายใจเข้าลมหายใจออกจนกระทั่งหายเหนื่อยดูว่านับได้ทั้งหมดกี่ครั้ง เป็นอย่างไรบ้างครับ เพียงรดน้ำต้นไม้ครั้งเดียวเราสามารถฝึกสติได้ตั้งหลายวิธี หากหลายวิธีนี้ทำให้รู้สึกเกิดความสับสน อาจเลือกวิธี นับลมหายใจเข้าออกมาใช้ในทุกขั้นตอนของการรดน้ำต้นไม้แทนก็ได้ครับ ขอเชิญชวนทุกท่านลองฝึกสติขณะรดน้ำต้นไม้ดูนะครับได้ผลอย่างไรเล่าสู่กันฟังได้ครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์หรือ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมจะนำสาระความรู้เพื่อสุขภาพกายและใจที่ดีมานำเสนอในตอนต่อไป